สวัสดีค่ะเฮงเฮงพระเครื่อง EP 41 นี่นะคะได้พระมาใหม่นะคะได้พระบ้านนะคะ มีหลากหลายหลวงพ่อแล้วก็มีเขี้ยวมี งามีแหวนเงินนะคะ มาฝาก FC ทุกท่านนะคะฝากกดแชร์กดติดตาม ให้เฮงเฮงพระเครื่องด้วยนะคะ มาองค์แรกเลยนะคะ องค์แรกนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะสมเด็จวัดเกตนะคะองค์นี้ สมเด็จวัดเกตนะคะ เนื้อหาเก่ามากนะคะองค์นี้ เฮงเฮงพระเครื่องแม่ค้าดูพระแท้ไม่เป็นนะคะขายเป็นอย่างเดียวนะคะรู้แต่ราคานะคะ ลูกค้า ได้ ดูแล้วก็ชอบก็ซื้อหากันไปนะคะ เพราะแม่ค้าก็ดูแท้ไม่เป็นนะคะดูแค่ว่าเก่าเฉยๆนะคะ อันนี้องค์แรกนะคะเป็นสมเด็จนะคะสมเด็จวัดเกตนะคะเนื้อเก่ามากนะคะองค์นี้องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะคะสมเด็จวัดระฆังนะคะเก่ามากองค์นี้ เนื้อท่านเก่ามากนะคะองค์นี้ มีตา ระฆังนะคะ มีปั๊มระฆังนะคะองค์นี้เนื้อเก่ามากนะคะองค์นี้สมเด็จ วัดระฆังนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะคะสมเด็จ เรามีหลายเนื้อหามาให้ FC และลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หานะคะ องค์นี้จะเลี่ยมพลาสติกนะคะ สมเด็จ เก่านะคะองค์นี้ สมเด็จวัดระฆังนะคะองค์นี้องค์ต่อไปค่ะ นี่ก็สมเด็จนะคะสมเด็จ นะคะองค์นี้ สมเด็จวัดระฆังนะคะวันนี้ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จ บางขุนพรหมนะคะองค์นี้สมเด็จ เรามีมาให้เลือกให้ FC ได้เลือกได้หาได้ซื้อกันนะคะ อันนี้สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะองค์นี้ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะองค์นี้ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ได้เลยนะคะสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เจ้าห้าพระองค์นะคะหลวงพ่อเงิน15นะคะองค์นี้ อันนี้15นะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นกระดูกแกะนะคะกระดูกแกะ เป็นสมเด็จนะคะ เลี่ยมกรอบ เก่านะคะอันนี้เป็นกระดูกแกะนะคะ เป็นกระดูกแกะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะคะ บางขุนพรหม จะมีตานะคะตาประทับ เป็นเจดีย์นะคะ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะคะ เป็นพระนอนนะคะบางขุนพรหมพระนอน องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นปิดตานะคะปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ ปิดตาหลวงปู่โตะนะคะองค์นี้ ปิดตาหลวงปู่โตะนะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นวัดพับนะคะวัดพับ เนื้อถ้าจะออกเหมือนสมเด็จนะคะวัดพับ เนื้อท่านจะฟูๆนะคะองค์นี้ วัดพับนะคะองค์นี้ จะมีสององค์นะคะ วัดพับมีสององค์องค์นี้จะองค์ยืนนะคะ องค์นี้จะยาว องค์เมื่อกี้นี้จะนั่งนะคะ อันนี้วัดพับนะคะ เนื้อท่านจะฟูๆเหมือนสมเด็จเลยนะคะวัดพับ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ ขุนแผนเคลือบนะคะขุนแผนเคลือบ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะขุนแผนเคลือบนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินเก่ามากนะคะองค์นี้ หลวงพ่อเงินนะคะ ใครอยากดูรูปเพิ่มแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้นะคะหลวงพ่อเงินนะคะองค์ต่อไปนะคะ นี่ก็หลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงิน องค์นี้จะออกขาวๆนะคะเหมือนเนื้อเงินเลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ต่อไปนะคะ ยังอยู่กับหลวงพ่อเงินอยู่นะคะองค์นี้หลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อหาท่านเก่านะคะ แม่ค้าหาพระแบบเก่าๆเนื้อหา ถึงยุคมาฝาก FC นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะองค์ต่อไปค่ะ นี่ก็อยู่กับหลวงพ่อเงินอยู่นะคะ ข้างหลัง มียันตรงกรอบเลยนะคะหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมพลาสติกนะคะองค์นี้ รอยเขาเลี่ยมเงินเลี่ยมทองคล้องนะคะองค์นี้ หลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะองค์นี้ หลวงพ่อเงินนะคะ เราก็มี มาให้ FC ลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หากันนะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้หลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดง เนื้อเก่านะคะองค์นี้หลวงพ่อแดงนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ปากน้ำนะคะปากน้ำ ก็ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะองค์นี้ ปากน้ำนะคะ เก่านะคะองค์นี้เก่า พระปากน้ำนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้ หลวงพ่อเงิน หน้าท่านจะสึกหน่อยนะคะหลวงพ่อเงิน น่าจะสึกไปหน่อยนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อเฮียงนะคะหลวงพ่อเฮียง มียันข้างหลังนะคะยัน ปิดตาหลวงพ่อเฮียงนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นผงสุพรรณนะคะผงสุพรรณ ข้างหลังเป็นลายนิ้วเลยนะคะเป็นเส้นลายนิ้วเลยนะ ผงสุพรรณนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเขียนนะคะหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียนนะคะ05นะคะองค์นี้ หลวงพ่อเขียน องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเขียนนะคะ หลวงพ่อเขียน อันนี้ก็05เหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ05นะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเขียนนะคะ อันนี้เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ05เหรียญขวัญถุงเหมือนกันนะคะ มี3เหรียญนะคะเลี่ยมกรอบ หลวงพ่อเขียนนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อไปนะคะหลวงพ่อไป หลวงพ่อไปนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ จะมีเลี่ยมกับไม่เลี่ยมนะคะหลวงพ่อไปองค์นี้จะเลี่ยมนะคะ เนื้อท่านจะเก่ามากนะคะองค์นี้เลี่ยม พลาสติกนะคะพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะองค์นี้ หลวงพ่อไปนะคะ เรามีมา2องค์นะคะ EP 41นี้นะคะหลวงพ่อไป องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะอินโดนะคะสวยมากนะคะองค์นี้ทรงเครื่อง ทรงเครื่องนะคะ สวยมากนะคะอินโด พระพุทธชินราชนะคะอินโดนะคะ ข้างล่างตอกนะคะตอกโค้ด สวยมากนะคะองค์นี้ทรงเครื่องเลยนะคะ พระพุทธชินราชอินโดนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะคะหลวงปู่หมุน เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะองค์นี้เลี่ยมกรอบนะคะพลาสติกนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ ปี43นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะหลวงพ่อกันวัดพระญาติ อันนี้เหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพระญาตินะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมพ.ศ. 2517นะคะ ไฟเข้านะคะ รุ่นส่งน้ำนะคะส่งน้ำ อันนี้หลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคนะคะ ปี 2517 นะคะเหรียญนี้นะคะองค์ต่อไปค่ะ ไฟจะเข้าหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุด องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหยักๆนะคะเหรียญหยัก หลวงปู่ทวดนะคะข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญหยักนะคะ หลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิม เจริญพรนะคะเจริญพร หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะเหรียญนี้เป็น หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เจริญพรนะคะ วัดละหารไร่ระยองนะคะองค์นี้ ปี 2517 นะคะเหรียญนี้ เจริญพรนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น เงินนะคะคดเขาเรียกอะไรนะ คดด้วงอ่ะ เขาเรียกคดด้วงนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบคดด้วงนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพนมมือนะคะ หลวงพ่อเงินพนมมือ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ หลวงพ่อเงินพนมมือนะคะองค์นี้ สวยนะคะองค์นี้ อันนี้เป็นเต่ามังกรนะคะ เต่ามังกร ของแปลกนะคะ เต่ามังกร เต่ามังกรนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้อทองเหลืองผสมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้ สวยมากนะคะองค์นี้ หลวงพ่อเดิม เลี่ยมกรอบ พลาสติก นะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ วันนี้หลวงพ่อเดิมเราก็มีมา หลายองค์อยู่นะคะ หลวงพ่อเดิมมีหลายเนื้อหานะคะ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้จะออกขาวๆหน่อยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ ได้มาอย่างนี้เลยนะคะ ได้มาบ้านเดียวกันนะคะ ชุด EP 41 นี้นะคะ ได้มาบ้านเดียวกันเลยนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้อจะออกขาวๆนะคะ องค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็จะออก เหลืองๆดำๆนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้จะดู ผิวไฟออกดำๆนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบแล้วก็มีมาหลายองค์นะคะ หลวงพ่อทบ หลวงพ่อเดิม วันนี้เรามีหลากหลายนะคะ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบก็มี3องค์นะคะ หลวงพ่อเดิมก็มี3องค์ เอามาฝาก FC ลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หานะคะ ชอบเนื้อหาองค์ไหนก็ ไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะคะ ชอบองค์ไหนทักได้เลยนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหม ท่านจะออกแดงๆหน่อยนะคะ หลวงพ่อพรหม เหมือนนาคเลยนะคะ องค์ท่านเหมือนนาคนะคะ องค์นี้ ออกแดงๆหน่อยนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นประหลัดขิกนะคะ จะเป็นเงินนะคะองค์นี้ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ ประหลัดขิก ประหลัดขิกนะคะ เป็นเงินนะคะตรงนี้ ประหลัดขิกนะคะน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเงินนะคะเงิน เป็นเงินทั้งหมดเลยนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นสิงห์นะคะสิงห์ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะองค์นี้ สิงห์นะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นแหวนเงินนะคะแหวนหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ เป็นเงินนะคะแหวนเงินนะคะ จะใส่นิ้วกลางแม่ค้าได้เลยนะคะ มือ แม่ค้าก็ใหญ่นะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ฝั่งพลอยนะคะเป็นแหวนเงินนะคะแหวนเงิน หลวงปู่ทวดนะคะ สวยงามมากนะคะองค์นี้ หัวเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะองค์นี้เนื้อเงิน องค์ต่อไปค่ะ อันนี้สิงแกะนะคะเป็นงานะคะแต่แหวนเป็นเงินนะคะ หัวเป็นงานะคะงาสิงนะคะ ตัวเป็นเงินนะคะแหวนเงินนะคะแต่ว่าหัวเป็น งาแกะนะคะแกะเป็นสิงนะคะ แกะเป็นสิงตัวน้อยๆนะคะ แหวนวงใหญ่นะคะ ใส่นิ้วกลางแม่ค้าหลวมนะคะ น่าจะเป็นแหวนผู้ชายนะคะ แหวนเงินนะคะสิงแกะงาแกะนะคะงาแกะเป็นสิงตัวน้อยนะคะหัวแหวนนะคะ องค์อันต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดเลี่ยมเงินนะคะ ตะกรุดเลี่ยมเงินหลวงพ่อพิษนะคะ ตะกรุดเก่านะคะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษนะคะองค์นี้ เลี่ยมเงินนะคะ เงินหนานะคะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษนะคะ เลี่ยมเงินนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นในนั้นนะคะเป็น เหมือนเบี้ยแก้นะคะ เป็นตะกั่วแล้วมีน้ำประหลอดนะคะ นี่มีสองอันนะคะอันนี้มีรูกับอันนี้ไม่มีรูนะคะ จะนูนๆหน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบนๆหน่อยนะคะมีรูแต่องค์นี้อันนี้ไม่มีรูแต่มีน้ำประหลอดนะคะ อันนี้ข้างหลังเป็นสร้างบารมีนะคะ แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะคะ สร้างบารมีนะคะ มีสองอันนะคะแต่อันนี้ไม่มีรูปนะคะแต่อันนี้มีนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น เขี้ยวแกะนะคะเขี้ยวแกะ แกะเป็นดอกจำปีนะคะ จำปีหรือจำปาเนี่ยนะคะแกะนะคะ กระดูกแกะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกจำปานะคะดอกจำปีนะคะ เป็น เขี้ยวแกะนะคะเขี้ยวแกะ แกะเป็นดอกไม้นะคะ มีห่วงนะคะตรงนี้ เป็นเขี้ยวแกะนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเขี้ยวนะคะเป็นเขี้ยวแกะนะคะแกะแล้วเลี่ยมเงินนะคะอันนี้เลี่ยมเงิน เขี้ยวแกะนะคะตรงนี้ เขี้ยวแกะเป็นเงินนะคะอันนี้ เป็นเงินนะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเขี้ยวนะคะเขี้ยวแกะ เขี้ยวแกะนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ ถ้าไวเกินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า พระมีหลายนะคะ อันนี้ก็เขี้ยวแกะนะคะ เพราะว่าใครอยากดูรูปเพิ่มแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะเขี้ยวแกะนะคะนี่เขี้ยวแกะ ไม่รู้หลวงพ่อนะคะ เขี้ยวแกะนะคะแกะเป็นสิ่งนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เขี้ยวแกะนะคะเขี้ยวแกะ มีจานนะคะนี่ มียัน เขี้ยวแกะนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นมีดนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะอันนี้เป็นเงินนะคะเป็นเงิน เป็นเงินนะคะ เป็นเขี้ยวแกะนะคะอันนี้เป็นเขี้ยวแกะ เก่านะคะองค์นี้ เป็นเงินนะคะ ขอบเป็นเงิน เป็นเงินนะคะอันนี้ปอกเป็นเงินนะคะอันนี้เป็นเขี้ยวนะคะเขี้ยวแกะเป็นสิ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขี้ยวแกะสวยนะคะอันนี้สวยมากนะคะ มาองค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นมีดนะคะมีดหลวงพ่อเขียนนะคะมีด หลวงพ่อเขียนนะคะองค์นี้ มีดหลวงพ่อเขียนนะคะ ด้ามเป็นไม้นะคะ มีดหลวงพ่อเขียนนะคะองค์นี้ ยาวนะคะองค์นี้ยาว ด้ามยาวนะคะ มีดหลวงพ่อเขียนนะคะองค์นี้ มีดหลวงพ่อเขียนนะคะองค์นี้ ยาวนะคะ ใครสนใจทักได้นะคะมีดหลวงพ่อเขียนนะคะ มาองค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะเลี่ยมเงินนะคะหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานนะคะเลี่ยมเงินนะคะองค์นี้ เนื้อท่านละเอียดนะคะ ละเอียดยิบเลยนะคะองค์นี้ หลวงพ่อปานนะคะ เลี่ยมเงินนะคะองค์นี้องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นจุฬามณีนะคะจุฬามณี เนื้อท่านเก่านะคะจุฬามณีนะคะองค์นี้ เนื้อดินเก่านะคะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระรอดนะคะพระรอด กรอบเงินนะคะองค์นี้พระรอดนะคะ เนื้อดินเก่านะคะองค์นี้พระรอดนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้ เลี่ยมพลาสติกนะคะองค์นี้ EP 41 นี้นะคะ ก็แม่ค้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดไวไปหรือว่าพูดไม่ตรงกับพระ หรือพูดติดติดขัดขัดก็ขอโทษขออภัย FC และลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูก กดแชร์ให้เฮงพระเครื่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก คนนะคะที่ว่าเข้ามาชมหรือเข้ามาซื้อหาเฮงเฮงพระเครื่องนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ EP 41 นี้ก็กราบ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ เฮงเฮงพระเครื่องก็ขอจบแค่นี้นะคะ